ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานั้นเจ้ได้พบเจอกับนักแสดงมากมายทั้งชายและหญิงแต่มีนักแสดงเพียงบางคนเท่านั้นที่มีบุคลิกภาพอันโดดเด่นโดนใจเจ เริ่มจาก sririta เจนเซ่นนางเอกสาวแสนสวย แอะ แต่เปล่าค่ะ เรื่องที่เจจะพูดไม่ได้เกี่ยวความสวยของริต้าค่ะ เพราะสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าความสวยของริต้า ก็คือการโพสท่าของเธอ เพราะไม่ว่าที่ไหน และเมื่อไหร่ ริต้า จะใช้ท่าสู้ตายค่ะ อยู่ท่าเดียว
สู้ตายค่ะ
ท่าเดียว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 
สู้ตายค่ะ สู้ตายค่ะ